เอาบอลมานี่ สวัสดีครับ วิเคราะห์บอลเต็งบอลเด็ด ทุกวันกับผู้สนับสนุนหลักลังสิตเบ็ดจบในที่เดียวแน่นอน และประกันความมันแบบนี้กับเอาบอลมานี่ สวัสดีครับ รวดเร็วทันใจจบสกอร์บอลเต็งเอาบอลมานี่ขอวิเคราะห์โปรแกรมบอลโคป้านะครับประจำวันที่ 29 มิถุนายนชิลีพบกับนะฮะแคนาดา ก่อนการแข่งขันนะครับนะทางด้านแคนาดานะฮะมีตัวนักเตะมากมายและส่วนชิลีเป็นตัวนักเตะระดับนานา ขอพูดถึงทางด้านแคนาดากันก่อนเลยนะครับทีมชาติแคนาดามีผู้เล่นสามารถมีทักษะสูงความสามารถเฉพาะตัวหลากหลาย และมีตัวเล่นหลักๆของลีกดังๆ ผู้เล่นเช่นนะฮะอัลฟอนโซ เดวิสและโจนาธานเดวิส มีบทบาทการทำประตูจบสกอร์สวยๆ มากมายให้เราได้รับชมกันแน่นอนครับ ส่วนชิลีรู้ๆกันอยู่นะว่าประสบการณ์ทางด้านท้าแข้งของสโมสรแต่ละคนเป็นหลากหลายของตำแหน่งการเล่นครั้งนี้ ส่วนชิลีมีประสบการณ์การเล่นระดับนานาชาติอาทิเช่นอาร์ตูโร วิดัส และอเล็กซิส ซานเซสมีบทบาทในการสร้างเกมและจบสกอร์แบบสวยๆให้เราได้รับชมกันมากมายแต่ละนัดที่ผ่านมานะครับ มาดูแผนการเล่นของแคนาดากันก่อนเลยการระบบการเล่นของ 4-4-2 และตัวนักเตะแดนกลางจะไม่พูดถึงก็ไม่ได้สตีเฟน อุตาคิโอนะฮะส่วนไทจอนบูคันนันเป็นตัวเล่นบอลเสิร์ฟชงจากแดนหลังเคาะมาสู่แดนกลางตัวรุกสวยๆ และส่วนจูเนียร์ฮอยเล็ก เป็นอีกหนึ่งเซนเตอร์แบ็ก เล่นบอลทางด้านปีกได้อย่างรวดเร็วกองหน้าก็ทำบอลได้จบสกอร์ได้ผมมองดูว่าสนุกแน่นอนคู่นี้ส่วนกองหน้าก็โจนาธานเดวิสและไซลาลินนะครับ เราก็ต้องมาพูดถึงชิลีกันบ้างนะฮะกับแผนการเล่นอยู่ที่ 4-3-3 ส่วนกองกลางของชิลี ก็มีคนคนนี้เลยนะครับเรียกว่าชานอาลานกิส และอีกคนหนึ่ง กองกลางตัวรุกอาตูโรวีดัน กองกลางตัวรับเอลิกบูกาด ส่วนกองหน้านะครับนะฮะก็จะมีอาเร็กชิต ซานเซต และอีกหนึ่งตัวนะครับ เอดูอาโด วากัส มาดูการตั้งรับของแคนาดากันก่อนเลยนะครับ การตั้งรับของทีมแคนาดานะฮะก็รู้ๆกันอยู่ว่าเป็นการช่วยป้องกันประสบการณ์และตัวหลายๆตัวนะครับที่อยู่กองหลังนะฮะเป็นตัวแข็งสามารถที่จะสวนกลับเร็วต่อบอลกลางได้อย่างงดงาม และเป็นการผ่านด่านสุดท้าย เขาเรียกว่าตัวแทงแล้วกันนะฮะส่วนกองรับนะฮะแนวรับของชิลีนะฮะเป็นตัวที่มากด้วยประสบการณ์ ตัดบอลสวนบอลรวดเร็ว แล้วก็เปิดบอลได้สวย ชิลีจะเน้นการโยนบอลจากแดนหลังสู่แดนหน้านะครับ ผลการแข่งขันนะฮะที่คาดการณ์นะฮะทางเอาบอลมานี่ก็ฟาดไปเลยแล้วกันนะฮะชิลีชนะ 2 แคนาดา 1 ที่สำคัญ ขอบคุณผู้สนับสนุนหลักรังสิตจบในที่เดียว แน่นอนครับผมนะฮะส่วนการแข่งขันครั้งนี้นะครับ ก็คาดการณ์มาจากการวิเคราะห์ที่ผ่านมาของการแข่งขัน ซึ่งมีอาจการเปลี่ยนแปลง หรือเปลี่ยนแปลงตัวนักเตะในเวลาจริงก็ได้นะครับ ยังไงก็แล้วแต่ฝากติดตาม และก็เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วย ทางทีมงานเอาบอลมานี่ ขอฟาดเลยแล้วกัน ชิลีชนะ 2 แคนาดา 1 ฝากกันด้วยนะครับ สวัสดี